ไม่ต้องขนาดนั้นกินเค็มมากลัวโซเดียมมาดิไปไปเปลี่ยนชุดเลยไม่ใช่ชุดนี้ชุดกีฬาสิบ้าบอนั่นแหละเสร็จแล้วก็ออกไปวิ่ง วิ่งให้เหงื่อมันไหลเต้นให้เหงื่อมันออกมาออกกำลังให้เหงื่อมันหยดติ๋งแล้วดูดูเหงื่อที่มันออกมาชิมดูด้วยเค็มไหมนั่นไงเค็มแสดงว่าเอาไปราดข้าวแทนพริกน้ำปลาทุยไม่ใช่แสดงว่าโซเดียมมันออกมากับเหงื่อด้วยเอาเอาน้ำไปกินเดี๋ยวเป็นลมแต่ถ้าลำบากนักแล้วก็แค่เลือกดูฉลากที่กล่องโดยเฉพาะสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice อย่างข้าวกระเพราหมูถาดเนี่ยดูสิมีโซเดียมเท่าไหร่นี่ไงหกร้อยสิบมิลลิกรัมคิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่แนะนำให้กินในหนึ่งวันแสดงว่ากินได้สามกล่องสบายจัดไปเลยไอ้น้องเฮ้ยเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ไปเวฟก่อนดิข้าวกล่อง CPRAM เก็บได้นานลดปริมาณโซเดียม